การมีอายุยืนยาวเป็นความฝันอย่างหนึ่งของมนุษย์และตอนนี้นักวิทยาศาสตร์พยายามหาวิธีที่จะช่วยให้มนุษย์มีชีวิตที่ยืนยาวไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีแต่เคล็ดลับง่ายๆในเบื้องต้นที่นักวิทยาศาสตร์แนะนำให้ทุกคนลองปฏิบัติตามก็คือ ข้อแรกเลยก็คือการทำงานคนที่ทำงานไปจนถึงอายุ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ปีกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าพวกเขานั้นมีสุขภาพแข็งแรงมากกว่าคนที่เกษียณอายุก่อน หกสิบห้า ปีสถาบัน King College London บอกว่าการทำงานในช่วงอายุมากนั้นจะส่งผลให้เราได้กระตุ้นสมองและไม่เสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อมด้วย การถ่ายเลือดนักวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเชื่อว่าสารเคมีในเลือดของคนหนุ่มสาวจะช่วยชะลอความแก่ ผลจากการทดลองการถ่ายเลือดหนูพบว่าความจำและสมองของหนูเสื่อมช้าลงคาดว่าจะมีการทดสอบในมนุษย์ภายในเวลา ห้า ปี การหัวเราะเบาๆจะกระตุ้นกระบังลมและช่วยให้เลือดไหลเวียนไปทั่วร่างกายการดูคลิปหนังสนุกๆเพียง สิบห้า นาทีช่วยให้เลือดไหลเวียนไปยังหัวใจถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะช่วยลดภาวะเลือดจับตัวเป็นลิ่มและลดการสะสมของคอเลสเตอรอล การเล่นเกมลับสมองแค่ สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็ช่วยลดภาวะจิตเสื่อมแล้วขณะที่การเล่นเกมครอสเวิร์ด สอง เกมต่อวันก็ช่วยชะลอโรคสมองเสื่อมไปเป็นปีเลย ขณะที่ผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Annals of Oncology ระบุว่าการกินยาแอสไพรินวันละ หนึ่ง เม็ดเป็นเวลา สิบ ปีจะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งช่องคอและมะเร็งกระเพาะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนรักช็อกโกแลตคงยิ้มออกกันเลยเพราะว่าโกโก้และดาร์กช็อกโกแลตอุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งช่วยป้องกันปฏิกิริยาเคมีในร่างกายซึ่งส่งผลให้เกิดโรคหัวใจและมะเร็ง การงีบหลับ สามสิบ นาทีในช่วงเวลากลางวัน สาม ครั้งต่อสัปดาห์ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่เป็นโรคเหงือกอักเสบเสี่ยงป่วยเป็นโรคหัวใจมากกว่าคนปกติเกือบ สอง เท่าอาจเพราะมีแบคทีเรียอันตรายปะปนในเลือด นอกจากนั้นยังมีผลการศึกษาเชื่อมโยงกับผู้เป็นโรคเหงือกกับโรคหลอดเลือดสมองเบาหวานปอดและอัลไซเมอร์ดังนั้นการดูแลสุขภาพในช่องปากใช้ไหมขัดฟันขัดฟันเป็นประจำก็ช่วยได้ค่ะ และถ้าหากใครป่วยก็ควรนอนหลับพักผ่อนเพราะว่าคนที่ป่วยแล้วยังทำงานต่อมีโอกาสหัวใจวายกว่าคนที่พักฟื้นอาการที่บ้าน และถ้าใครอยากอายุยืนก็ต้องเคลื่อนไหวบ่อยๆเพราะการนั่งนานๆไม่ค่อยทำกิจกรรมเคลื่อนไหวจะทำให้เสี่ยงเป็นโรคเบาหวานโรคหัวใจมะเร็งลำไส้ใหญ่โรคกระดูกพรุนโรคซึมเศร้าและสมองเสื่อมมีการศึกษาระบุว่าคนที่นั่งน้อยกว่า สาม ชั่วโมงต่อวันจะอายุยืนกว่าปกติถึง สอง ปี เคล็ดลับต่อไปก็คือใจเย็นเข้าไว้เพราะคนที่โกรธง่ายเสี่ยงกับโรคหลอดเลือดในสมองมากกว่าคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ กินอาหารเช้าหลังจากตื่นนอนภายในเวลา เก้าสิบ นาทีจากผลวิจัยบอกว่าคนที่กินข้าวช้ากว่าเวลานี้จะเสี่ยงเป็นโรคอ้วนกว่าปกติถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำความสะอาดบ้านวันละครึ่งชั่วโมงจะช่วยเผาผลาญพลังงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลอรี่ และช่วยลดความดันในเลือด สิบสาม จุด ถ้าอยากอายุยืนอาจต้องใช้ยาเข้าช่วย นักวิทยาศาสตร์ของสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐเชื่อว่า พวกเขาใกล้จะผลิตยาอายุวัฒนะสำเร็จ ซึ่งเป็นยาที่ได้มาด้วยวิธีกระตุ้นโปรตีนธรรมชาติที่ชื่อว่าเซอร์ทูอินหนึ่ง โดยจากการทดลองกับหนูพบว่าหนูอายุยืนขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ และจากการศึกษาพบว่าคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่สูง เก้าร้อยสามสิบ เมตรขึ้นไป จะเสี่ยงเป็นหัวใจวายน้อยกว่า และอายุยืนกว่าคนที่อาศัยในพื้นที่ราบ เพราะว่าพื้นที่สูงระดับออกซิเจนในอากาศจะเบาบาง กินให้น้อยเข้าไว้ สถาบันแห่งหนึ่งในอังกฤษบอกว่าคนที่กินน้อยกว่าปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะอายุยืนกว่าปกติถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าจะอายุยืนมากกว่าปกติถึง ยี่สิบ ปีเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเคล็ดลับอายุยืน ใครถนัดแบบไหนก็ลองนำไปใช้ดูได้นะคะ ระดาศิริสายพิรุณทีมข่าวต่างประเทศสปริงนิวส์รายงาน
เมื่อสักครู่